สัมผัสว่างั้นนะ
บักห่ำเลี้ยงควายมาจักปีล่ะ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีเลี้ยงควายจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อน่ะ
แม่นครับ เลี้ยงซุมื้อครับ
เอามาประมาณจักโมงมากินน้ำไปเลี้ยงไสแหน่
เว้าตั้งแต่ตอนเช้าเลย
แต่เช้ามา
เริ่มต้นจากโมงเออ
พวกเอาควายมานี่เด้ เพราะว่าแต่เช้าก็อยู่บ้าน
ตอนเช้าก็ไปตัดหญ้ามาให้มันครับ แล้วก็ปล่อยมันมานอนน้ำครับ นอนน้ำแล้วยามแลงก็ไล่กลับครับ
ควายจักโตครับ ทั้งเบิดจักโตกับควาย
ควายจักโตทั้งหมด
ทั้งเบิดก็14ตัวครับ
เอามานี่นี่บ่
เอาไว้บ้านสามตัวครับ เอามา
11ตัว
11ครับ
เออ มันสิย่างไปหาเขาเบิดบ่นะ นั่น
บัดนี้มื้อโตบ่มาไผเลี้ยงแม่บ่
ก็เป็นพ่อครับ พ่อเลี้ยงครับ
เอาไว้คอก
มันต้องมากินน้ำอยู่นี่ซุมื้อบ่
แม่นครับ ต้องเอามากินคุมื้อครับ
อืม แล้วนี่คือหยังครับนี่
ตัวนี้หม้องเขาขุดบ่แล้วครับ
นี่บ่
แม่นครับ
โอ้มันก็แยกกันนะควายมีจักแม่นี่
ควายมีจักแม่หำตอบก่อน
แม่ใหญ่ก็สามแม่ครับ
อืม แสดงว่ามันก็อยู่ไผอยู่มันน่ะ
แม่นครับ มันแยกกันเป็นกลุ่มนะครับ มันบ่ค่อยไปนำกันครับ
อืม ควายน้อยจักโตครับ
ควายน้อย ควายน้อยหกตัวครับ
ตัวเลี้ยงมาดนแล้วบ่นี่
เลี้ยงโดนแล้วครับ เลี้ยง10กว่าปีแล้วครับ 11 12 ปีแล้วครับ
บ่ตัวจบม.3บ่
จบ ม.6 กศน. ครับ
อ๋อ ตัวก็ จบกศนแล้วตัวก็ เลี้ยงมาเลยบ่ตั้งแต่พุ้น
เราเลี้ยงควายมาตลอด
แม่นครับเลี้
ตัวอายุเท่าใดก็ตอนนี้
ยงมาแต่ก่อนเรียน กศน. อีกครับ
ตัวอายุเท่าใดก็ตอนนี้
ตอนนี้20ครับ 21 เกณฑ์ทหารปีนี้ล่ะครับ
อ๋อ
ชื่อหยังถามแล้วบ่
เออตัวซื้อหยังก็แนะนำเจ้าของมึง
ผมชื่อโน๊ตครับ
ชื่อจริงครับ
ชื่อจริง ศุภชัย สอนชัยครับ
อืมตอนนี้เราอยู่ไสครับนี่
ตอนนี้อยู่หนองกุดจับครับ
หำมันฮอดเข้าคนแล้วบ่หำ บ่ทันแล้ว
บ่เดะล่ะครับอ้าย บ่น้อยใจครับ
มีหน้าที่เลี้ยงก็มาเลี้ยงแม่นบ่
แม่นครับ ช่วยอิหยังก็ได้ก็ช่วยกันไปครับ
น่ะ
บัดนี้อ้ายถามได้ว่ามีคนบอกว่าเลี้ยงควายมันสบายมันสบายบ่
บ่ครับ เลี้ยงควายบ่สำบายเลยเดะครับ
เมียหม้องใดอะ
ก็ตอนมันแล่นครับ ตอนมันแล่น มันแบบมันตื่นคนลางเทื่อก็แล่นไปทั่วทีปครับ
ควายแฮ่งหลายเนาะ
แม่นครับ
ตัวมายืนข้างควายตัวนี้ได้บ่
ได้ครับบ่ถือแส้มาเด้อค่ะมันสิตื่น
เออมาเบิ่ง เออเอาแท้เก็บไว้เลย ทิ่มไปเลยปักไว้ให้ก็ได้
เอาหมวกบ่ มันสิลงน้ำอยู่บ่ล่ะหำ